นี่มันต้องมีปริศนาอะไรสักอย่างนะผู้ชมเห็นไหมมันมันวงสี่เหลี่ยมตรงนี้ทำไมเว้ยกดเว้ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรดูดิ ท่านผู้ชมเห็นเปล่า เนี่ยไอ้ท่านผู้ชมมันมีตู้เซฟด้วยเหรอตรงนี้ <laughs> สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Brookhaven RP นะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะพามาไขปริศนาของชายคนหนึ่งเว้ย โอเคนะท่านผู้ชมนะบอกเลยเป็นเรื่องเป็นราวนะ อี พี นี้ เราจะมาดูไปด้วยกันว่าความเป็นมาของเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะก่อนจะไปดูว่าเป็นเรื่องของใครนั้นก็ฝากกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ได้ไหมครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนโอเคนะครับผมถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตาม subscribe ไปด้วยนะโอเค มา ก่อนอื่นนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมมาตรงที่ตรงนี้นะท่านผู้ชมตรงมุมนี้เห็นปะ นี่เราขึ้นมาตรงนี้ก่อนมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ปะถ้าถ้าเราเปลี่ยนเว้ย นี่ให้เราคลิกมาตรงที่ museum ตรงนี้นะท่านผู้ชมมันแปลว่าพิพิธภัณฑ์เออให้เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ก่อน ท่านผู้ชมเห็นชายคนนี้ป่ะเออวันนี้เราจะมาดูว่าเรื่องราวของเขานะมันเป็นมายังไงนะท่านผู้ชมแล้วก็รูปพวกปริศนานี่มันคือ อะไรยังไงมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะทำต่อไปนี้หรือเปล่าเออเห็นไหม โอเคนะครับผมเห็นไหมตรงนี้นี่ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสตูดิโออะไรใช่ไหมแต่ก่อนมันจะเป็นร้านเบอร์เกอร์ใช่ปะอันนี้เป็นวิววิวเมืองเก่านะท่านผู้ชมและอันนี้จะเป็นโรงแรมแบบสองชั้นนะอันนี้ผมขออธิบายให้ฟังก่อนโอเคผมจะมาพามาไขปริศนาเรื่องราวชีวิตของชายคนนี้นะท่านผู้ชมโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยมานะครับผมเรื่องที่หนึ่งก่อนเราจะมารู้เรื่องชายคนนี้ว่าเขาเป็นมายังไงนะครับผมผมจะพาไปหาเลขโค้ดเว้ยเออไปหาเลขโค้ดของชายคนนี้นะครับผมเป็นวิดีโอที่บันทึกไว้ในอดีตของเขาอะไรประมาณนั้นโอเคของชายคนนี้เน็ตท่านผู้ชมให้เราไปหาเลขมาก่อนเว้ยก่อนที่เราจะไปหาเลขนะท่านผู้ชมเราเข้ามาข้างปั๊มน้ำมันตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมเข้ามาห้องลับตรงนี้ก่อน พอเข้ามาเสร็จใช่ป่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มากดตรงนี้เว้ยท่านผู้ชมเห็นเลขหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ป่ะกดให้มันเป็นสีเหลืองหมดทุกอันเลยนะ เออกดไปเลยนี่นี่ให้มันเป็นสีเหลืองหมดทุกอันแบบนี้พอกดเสร็จแล้วใช่ป่ะหลังจากนั้นให้เราไปหาเลขโค้ดปริศนาเลยท่านผู้ชม มาจุดแรกที่ผมจะพาไปก็คือตรงนี้นะเว้ยท่านผู้ชม มันจะเป็นบ้านนะครับผมอยู่บ้านไร่นะท่านผู้ชมซึ่งน่าจะเป็นบ้านร้างนะท่านผู้ชมน่าจะเป็นบ้านของชายคนนั้นในอดีตหรือเปล่าให้เราไปดูเลขเลยให้เรามาบ้านหลังนี้โอเคโอเคตรงมาเรื่อยๆวันนี้เราจะมาสืบเสาะกันว่าจะเป็นยังไงแต่ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้มันจะเลขเหมือนผมหรือเปล่านะนี่ท่านผู้ชมเลขอยู่ตรงนี้นะนี่ให้จำไว้เลย ประมาณนี้เจ็ดสาม ศูนย์สามสามโอเคอันนี้เป็นเลขของจุดที่หนึ่งนะท่านผู้ชมต่อมาเลขจุดที่สองนะท่านผู้ชมอันนี้เราจะเอาเลขนี้ไปกรอกใส่กล้องฉายหนังที่โรงหนังนะท่านผู้ชมแล้วเราจะไปดูเรื่องราวของชายคนนี้ความเป็นมาของเขาอะไรประมาณนั้นเออ นี่นะเลขจุดที่สองจะอยู่ตรงซุ้มประตูตรงนี้นะซุ้มประตูทางเข้าเมือง นี่ให้เราเดินมาตรงนี้แล้วแล้วเราก็จะเดินทะลุมาอย่างนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงทะลุดิมันจะมีห้องลับ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ลงวะ นี่ไงเออเราลงไปแล้วโอเค ลงมาด้านล่างนี่ท่านผู้ชมเลขสองเก้าสี่ห้าสามเออจำไว้ โอเคหลังจากนั้นให้เราเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปได้ปะวะลงมาได้นี่ไงเออขึ้นมาได้แล้วโอเคมาท่านผู้ชมต่อมาเราจะมาดูเลขจุดที่สามนะท่านผู้ชมจุดที่สามก็คือเลขจะอยู่สถานีตำรวจเว้ยเออก่อนที่เราจะเอาเลขนะท่านผู้ชมผมแนะนำให้ไปกดในห้องเอเจนซี่อะไรห้องลับที่ผมพาท่านผู้ชมไปกดนะไปกดเลขโค้ดตรงนั้นก่อนนะเว้ยเออไปกดเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าก่อนนะ มันค่อยจะได้เลขโค้ดหรือเปล่าประมาณนั้นให้เราขึ้นมาบันไดตรงนี้นะ แล้วให้เรากระโดดมาห้องนี้เห็นไหมแล้วก็จะมีเลขลับนะท่านผู้ชมโค้ดเลขเนี่ยหกหกสามหกหนึ่งพอเราจดเลขเสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เรามาที่โรงหนังโค้ดเลขจะมีอยู่สี่จุดนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นจุดที่สี่นะจุดที่สี่จะอยู่ทางเข้าโรงหนังเว้ยทางเข้าโรงหนังตรงนี้นะนี่ท่านผู้ชมเดินมามันจะมีเลขตรงนี้เห็นปะศูนย์สองห้าห้าหนึ่งเออโอเคหลังจากที่เราได้เลขแล้ว ให้เราเอาเลขสี่ตัวนั้นไปกรอกบนโรงหนังนะท่านผู้ชมนี่เห็นปะนี่นี่เราจะมาดูหนังมานะท่านผู้ชมเราจะมากรอกเรื่องแรกของเขากันเราเข้ามาในห้องนี้นะ แล้วเราเห็นคำว่า enter code หรือเปล่าเราก็พิมพ์โค้ดไปเลย เราได้เลขอะไรมาเมื่อกี้เลข เลขเราไปจุดแรกก็คืออะไรนะ เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่เจ็ดสามศูนย์สามสามใช่ปะ เออมันก็จะขึ้น playing film นะท่านผู้ชมมันก็จะเล่นวิดีโอ ที่เราไปกรอกลงนะท่านผู้ชมเราก็จะมาดู ว่าเรื่องของชายคนนี้เป็นยังไงโอ้โหมึงนอนดูหนังแบบนี้เลยเหรอ <laughs> นี่ท่านผู้ชมเขาเลี้ยงม้าใช่ไหมแล้วก็มีกองไฟเว้ย ทำไมตัวละครผมมันสบายจังวะมันนอนอย่างนี้เลยเหรอโอเคแล้วก็มาดู แล้วก็เขาขุดหลุมอะไรเนี่ยท่านผู้ชม เหมือนเขาจะทำอะไรสักอย่างหรือเปล่านี่เป็นเหลืองๆนี่เป็นก้อนฟางหรือเปล่าเออแล้วก็มาดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมว่ามันคืออะไร แล้วหลังจากนั้นก็มีอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นคริสตัลหรือเปล่าท่านผู้ชมที่มันเป็นแสงมันกรงเล็บอ่ะ เฮ้ยเขาฝังเขาฝังเหรอหรือเขาขุดเจอหรือเปล่ามันเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่าแล้วก็มานั่งดูไปด้วยกันแล้วเขาก็ถมลงไปเว้ย แล้วหลังจากนั้นเขาทำอะไรต่อ เออเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยท่านผู้ชมมาลุ้นดูว่ามันคืออะไรเราจะมาไขปริศนาในเรื่องนี้นะ แล้วก็มีดาวรอบตัว นี่ดาวรอบตัวเขา อันนี้มันก็อยู่ในปริศนาที่เราจะค้นหากันในวันนี้ มานะอาจจะดูนานหน่อยนะท่านผู้ชมแล้วเขาก็เป็นคนติดตั้งป้าย Town of Brookhaven เหรอ น่าจะเป็นป้ายทางเข้าบ้านเขานะเห็นไหมบ้านหลังที่เราไปเอาโค้ดอันแรกมาเลยโอเค แล้วเขาก็มารู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม อะไรนี่ Mister Brookhaven คืออะไร สวัสดี Mister Brookhaven เขาขี่ม้ามา อันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านของเขาก่อนสร้างหรือเปล่าหลังเห็นไหมซ้ายมือเหลืองๆก่อนที่จะขึ้นโครงหรือเปล่า แต่อันเป็นเสาอะไรเมื่อกี้ผมไม่รู้อะ มาโอเคก็จะรู้เรื่องราวคร่าวๆของเขาเรื่องแรกนะท่านผู้ชม มา ปริศนาข้อที่สองของเราก็คือ ทางเข้าซุ้มประตูใช่ไหมสองเก้า สี่ห้าสามใช่ปะ กรอกได้ปะนี่ไงมาแล้วท่านผู้ชม ประวัติเขาเรื่องที่สองมาถึงอันนี้น่าจะเป็นบ้านของเขานะตอนกำลังสร้างหรือเปล่า ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นก็ตัดภาพมาตรงที่เมืองบลูคเฮเว่นเมืองของเรานั่นเอง แต่ก็หน้าตาเหมือนเหมือนเดิมนะใช่ปะ หน้าตาเหมือนกันเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็เขียนอะไรเขาน่าจะสร้างซุ้มประตูทางเข้านะท่านผู้ชมรู้จัก เขากำลังสร้างเห็นไหมมันเป็นไม้ค้ำกำลังขึ้นปูนขึ้นโครงอะไรถนนก็ มีอะไรนี่ถนนก็กำลังสร้างกำลังวางท่ออะไรหรือเปล่า นี่แล้วก็ชายคนนั้นก็อยู่ในนี้เขาก็ปรากฏอยู่ในนี้เออ แล้วหลังจากนั้นนี่ก็เป็นภาพการสร้างนะท่านผู้ชมการสร้างซุ้มประตูตรงนั้นน่ะตรงโค้งๆใหญ่ๆอ่ะเออ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเขาเป็นคนสร้างหรือเปล่า แล้วก็มีรถเหรอมีรถคันนี้คันหนึ่ง เราจะสืบไปด้วยกันท่านผู้ชมว่ามันเป็นมายังไงว่ามันคืออะไร และสุดท้ายมันคืออะไรแล้วหลังจากนั้น มีห้องลับใต้โบสถ์เหรอท่านผู้ชม ตรงนี้เหมือนผมจะเห็นใน ความลับอะไรที่ผมพาท่านผู้ชมหาไปแล้ว แล้วเขาเอาไปฉายมาส่องอะไรในห้องใต้หลังคามันมีอะไรวะ แต่มันมีจริงๆเหรอห้องใต้หลังคานะแต่เราไม่สามารถไปเดินได้แบบนี้ For sale บ้านทะเล เดี๋ยวท่านผู้ชมจำบ้านหลังนี้ไว้มันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ ปริศนาที่เราจะหาแน่นอน โอเค เกี่ยวกับบ้านทะเลนะท่านผู้ชม บ้านทะเลแถวๆทะเลมันจะมีกรงเล็บใช่ไหม อันนี้ก็มีกล้องส่องทางไกลแล้วก็อันนี้ก็ตัดภาพมันที่ตอนเขาสร้างบ้านอันนี้เราน่าจะจบแล้ว วิดีโอที่สอง มาเราเรามาดูวิดีโอที่สามกัน ท่านผู้ชม หกหก สามหกหนึ่งใช่ไหม เออเรามาดูวิดีโอที่สามโอเค วิดีโอที่สามเขาน่าจะ ได้ซื้อบ้านแถวทะเลนะท่านผู้ชมแล้วก็ มีครอบครัวกับผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เขาขี่ม้ามาตั้งแต่วิดีโอแรกที่เราดู แล้วก็น่าจะมีครอบครัวด้วยกันนะท่านผู้ชมเห็นไหมก็มีลูก อยู่กับภรรยาอะไรก็ว่ากันไป แล้วหลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตกันในบ้านหลังนี้ อันนี้บ้านหลังไหนวะผมต้องจำบ้านให้ได้นะท่านผู้ชมผมว่ามันต้องมีเรื่องราวอะไรในบ้านแน่นอน มันจะทำให้เราไขปริศนาได้แล้วเขาขับคอปเตอร์ไปไหนอ่ะ เขาขับไปไหน เขาขับคอปเตอร์ไปไหน เฮ้ยแล้วก็มีน่าจะบอดี้การ์ด เฮ้ยเขาจะโดนอะไรหรือเปล่าวะ อันนี้อันนี้น่าจะอยู่บนคอปเตอร์หรือเปล่า ชายชุดดำบอดี้การ์ด มีป้ายเอเจนซี่อยู่ข้างคอปเตอร์เว้ย แล้วหลังจากนั้นบอดี้การ์ดมาทำอะไรน่าจะมาทำอะไรที่บ้านเขาหรือเปล่า ใช่ไหมท่านผู้ชมเรามาดูไปด้วยกัน แล้วหลังจากนั้น ชายชุดดำพวกนั้นก็มาทำอะไรที่บ้านเขาวะ อืม เดี๋ยวผมขอดูไปด้วยกัน นี่ท่านผู้ชมเห็นปะมันจะมีกรงเล็บในรูปคอมพิวเตอร์ กับห้องลับตรงนี้เว้ย ห้องลับตรงนี้มันจะอยู่ตรงไหนวะ แล้วก็จะมี ชายชุดดำเขาทำอะไรกันวะ ในห้องลับห้องลับแถวนี้อันนี้มันอยู่แถว ร้านขายรถหรือเปล่านี่แล้วก็มี เห็นไหมคนเจอกรงเล็บอยู่ตรงน้ำตกท่านผู้ชม เออ ใช่ปะ แล้วหลังจากนั้นก็มี เอฟ บี ไอ หรือเปล่าเนี่ย เขามาทำอะไรกัน เหมือนทหารมาทำอะไรสักอย่างหรือเปล่ามีรถอะไรด้วยนี่เฮ้ย แล้วหลังจากนั้นนี่เราก็จะเจอชายคนนั้นเขาจะเจออันนี้เว้ย เจอไอ้สามเหลี่ยมนี่คิดตันอะไรต่างๆที่เรืองแสงนี่ท่านผู้ชม แล้วก็เขาขับรถไปกับภรรยากับลูก แล้วก็บ้านอะไรนี่ บ้านหลังนี้มันหลังไหนวะท่านผู้ชมผมว่ามันต้องมีปริศนาอะไรสักอย่างนี่ไงท่านผู้ชมจำไว้บ้านหลังนี้ มันจะเหมือนบ้านที่มันใช่บ้านหลังนั้นหรือเปล่าวะที่มันสามารถ ขายขนมขายกาแฟขายอะไรได้ใช่ปะ นี่นี่ใช่ใช่บ้านหลังนั้นแน่เลยที่มันเป็นร้านเบเกอรี่อ่ะท่านผู้ชม โอเค มาเริ่มเริ่มจะมีเรื่องราวละ อันนี้ห้องลับตรงไหนวะน่าจะใต้ห้องใต้หลังคาบ้านหลังนั้นหรือเปล่าเขามาทำอะไรกับภรรยาเขา ใช่ไหม นี่นี่นี่ร้านเบเกอรี่แน่นอน เฮ้ยทำไมเรื่องนี้มันยาวอย่างวะเนี่ย อันนี้เพิ่งเรื่องที่สามของเรา ยาวมากแล้วหลังจากนั้นก็มีตำรวจ มันจะสืบเสาะหาอะไรสักอย่างหรือเปล่าตำรวจกับทหารคุยกันนะ แล้วก็มีชายชุดดำมาคุยด้วย ชายชุดดำนี่เหมือนจะเป็นนักข่าวหรือเปล่าน่าจะโดนบังคับให้เล่าข่าวอะไรสักอย่าง แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร แล้วก็มีอะไรที่โรงพยาบาล มาที่โรงพยาบาลต่อแล้วก็มีทหาร มาด้วยเหรอ แล้วหลังจากนั้น ชายชุดดำกับทหารก็จะไป เหมือนจะเหมือนจะไปจัดการกับชายคนนี้หรือเปล่าที่เรากำลังหาปริศนานี่ แล้วบังคับให้ชายคนนี้ทำอะไรสักอย่างพี่หนวดของเราเนี่ยผมผมเรียกพี่หนวดแล้วกันเออ แล้วหลังจากนั้นพี่หนวดก็โดนจับ แต่ก็มีคิดตันอยู่ในห้องนี้ด้วยเว้ย ห้องนี้มันคือที่ไหนวะ ตอนนี้ชายชุดดำก็กำลังเรียกกันวอหนึ่งเรียกวอสอง โอเค เราก็เรียกไปยังไงต่อนี่แล้วก็กลับมาหน้านี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูอันสุดท้ายกันเลย มาท่านผู้ชม หนังเรื่องสุดท้ายละครเรื่องสุดท้ายเรา เลขอะไรวะ ศูนย์สองห้าห้าหนึ่งใช่ปะ มันเล่นหรือยังเออเล่นละ นี่ก็จะตัดภาพมาที่ เรื่องของตำรวจใช่ไหมท่านผู้ชม ยังไงแล้วก็มีตำรวจอะไรนี่ถือปืนมีมีรถอะไรมาจอดที่ไหน น่าจะบ้านพี่หนวดหรือเปล่า เฮ้ยตรงนี้มันที่ไหนวะ ตรงแผงโซลาร์เซลล์หรือเปล่าวะ ตรงนี้ มันผมจะอันนี้เฮ้ยแล้วตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ น่าจะห้องลับตรงนั้นหรือเปล่าท่านผู้ชมที่เรา ก่อนเราจะไปเอาโค้ดอ่ะที่ผมไปกดเลขอ่ะหนึ่งถึงห้าใช่ป่ะ แล้วกลับมาที่สถานีตำรวจ ตำรวจเขาจะมาสืบเสาะอะไรวะ มันคืออะไร แล้วยังไงต่อหมดหรือยังแล้วก็มีซอมบี้ด้วยเหรอ อันอันอันนี้มันใช่เรื่องเดียวกันหรือเปล่ากับที่เราจะหาทำไมตำรวจกลายเป็นซอมบี้ท่านผู้ชม แล้วก็มีฐานโจรหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นฐานโจรนะ ดูจากโลโก้ตรงนี้อาชีพอะมันเป็นอาชีพโจรใช่ป่ะหรืออะไร <laughs> โอเคแล้วก็ตัดตัดอันนี้อันนี้น่าจะคนละเรื่องกับเราโอเค มาท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้ดูวิดีโอไปสี่วิดีโอแล้วใช่ป่ะ วิดีโอสุดท้ายนะน่าจะไม่ได้เกี่ยวกับที่เราจะหานะท่านผู้ชม แต่มันมีเกี่ยวข้องอยู่คือสามเรื่องคือสามวิดีโอใช่ป่ะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาสืบเสาะหาคดีกันนะครับผม <laughs> เรียกคดีก็ได้มาท่านผู้ชมก่อนอื่นเราจะทำให้ชายคนนั้นปรากฏตัวขึ้นมานะท่านผู้ชมให้เรามาตรงนี้เว้ย ชายชุดดำมีหนวด มาตรงโรงพยาบาลให้เรากดคำว่าเอเจนซี่เนี่ยนะท่านผู้ชมจุดไฟขึ้นมาเออและหลังจากนั้นให้เราไปที่ร้านสมุดนะท่านผู้ชมตรงมาเรื่อยๆเลยก่อนเราจะไปพิพิธภัณฑ์ด้านขวามือของเรานะมาที่ร้านหนังสือร้านสมุดของเราก่อนให้เรามาเอาสมุดลับเว้ยแล้วหลังจากนั้นให้เรากระโดดขึ้นมานี่เห็นไหมมันจะมีสมุดเล่มหนึ่งให้เราถือสมุดมา นี่มันก็จะมีเสียงอะไรดังวึ้งนิดนึงนะถ้าเราได้ยินถ้าเราเปิดเสียงในเกมของผมเปิดเสียงเกมเบาไง แล้วหลังจากนั้นให้เราเอาสมุดมาใส่นี้นะท่านผู้ชม นี่มันจะมีแดงๆขึ้นมาแล้วชายคนนี้ก็จะปรากฏขึ้นมาเขาชื่อว่ากรีดนะท่านผู้ชม นี่ชายลึกลับ เขามาพร้อมกับควันสวัสดีครับผม มาได้ไงเนี่ยเอ้ยหล่อจังเลยตัวจริง <laughs> นี่นะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่หนึ่งพิสูจน์ว่า เราสามารถเจอชายคนนี้ได้นะท่านผู้ชมให้เราทำตามผมที่ ผมพาทำนี่ท่านผู้ชมเออ มาขั้นตอนต่อมาเรา ท่านผู้ชมจำบ้านหลังนั้นได้ปะ ที่เราหาปริศนากันนะที่เราดูวิดีโอกันนะท่านผู้ชมเออเหมือนเหมือนเราดูวิดีโอกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะว่าบ้านหลังนั้นมันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ ที่เราจะหาอันนี้แหละคือแบบคือเรื่องที่แบบมันเกิดขึ้นมาได้ไงวะ <laughs> อะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมจะอึ้งเลยนะท่านผู้ชมโอเคผมก็อึ้งเหมือนกันนะเว้ยมันเป็นเรื่องที่แบบไม่รู้ว่ามันมีนะในในแบบนี้โอเค ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว โอเคพอเราสปอนบ้านได้แล้วใช่ปะ นี่ใช่ปะเขาใช้ชีวิตอยู่กับภรรยากับลูกเขาในร้านอันนี้ใช่ไหมเบเกอรี่เว้ยหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมมาตรงห้องเว้ยห้องนอนห้องไหนวะท่านผู้ชมมันจะเป็นเตียงอะไรสักอย่างสามารถมันจะมีปุ่มอะไรสักอย่าง นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวน่าจะห้องนี้นะท่านผู้ชม นี่ในห้องนี้ห้องนี้ เออมันจะมีปุ่มอะไรสักอย่างอยู่ใต้เตียงนี่ให้ให้เรากดไปตรงปุ่มนี้ก่อนนะ โอเคกดไปมันจะขึ้นแสงขาวๆแบบนี้ก่อนเว้ยเริ่มแรกนะโอเค แล้วมันจะมีห้องลับห้องหนึ่งเว้ยอยู่ใต้หลังคาให้ท่านผู้ชมสปอนบันไดออกมาก่อนนะ บันไดอยู่ไหนเอ่ยขึ้นได้ปะวะ เออประมาณนี้น่าจะขึ้นได้ ท่านผู้ชมปีนมาห้องใต้หลังคามันอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมผมหาแป๊บหนึ่งมันน่าจะอยู่ตรงนี้นี่ไงเออเราก็ขึ้นมาห้องหลังคาตรงนี้ ไอ้ท่านผู้ชมมันมีตู้เซฟด้วยเหรอตรงนี้ <laughs> อ้าวผมสปอนบันไดทำไมวะเนี่ยมีตู้เซฟในนี้โอเค นี่แล้วก็จะมี item อันเนี้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมติด bug <laughs> ผมไปนอนเฉย นี่ท่านผู้ชมจำอันนี้ไว้นะ อันเหลืองๆเนี่ยเว้ย มันจะเรืองแสงได้นะเว้ยท่านผู้ชม ก่อนอื่นก็ประมาณนี้แหละอันนี้ผมมาเกริ่นในเรื่องของห้องลับใต้หลังคาไปก่อนนะโอเคสปอนบ้านแล้วท่านผู้ชมหลังจากที่กดปุ่มใต้เตียงท่านผู้ชมไม่ต้องไปดูห้องใต้หลังคาก็ได้นะให้ท่านผู้ชมออกมาจากบ้านเลยนะท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมไปที่โบสถ์เว้ยเออมาที่โบสถ์ มาเราจะมาไขปริศนามาดูความลับแปลกๆกันแล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมมาตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นคำว่าไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ป่ะให้ท่านผู้ชมกดไปหนึ่งทีนะเห็นไหมแล้วเชือกมันจะหย่อนออกมา ก็คือเป็นการตีระฆังนะท่านผู้ชม ตีระฆังนะโอเคกดไปหนึ่งทีเท่านั้นเอง เออพอท่านผู้ชมตีระฆังเสร็จใช่ป่ะท่านผู้ชมก็ไปทางซุ้มประตูอีกรอบหนึ่งไปซุ้มประตูนะผมจะพาไปเอาอะไรบางอย่างผมไม่มั่นใจว่าท่านผู้ชมเคยมาตรงนี้หรือยังท่านผู้ชมเห็นซุ้มประตูนี่ป่ะอันนี้คือซุ้มประตูที่ชายคนนั้นได้สร้างไว้นะเว้ยท่านผู้ชมแล้วมันจะมีอะไรบางอย่างอยู่นี่เห็นป่ะ เป็นแท่งขาวๆให้ท่านผู้ชมหยิบมานะท่านผู้ชมหยิบแท่งขาวๆนี่มานะเว้ยพอหยิบมาเสร็จให้ท่านผู้ชมทำยังไงรู้ป่ะให้ท่านผู้ชมมาตรงพิพิธภัณฑ์นะพิพิธภัณฑ์ที่เดิมบอกเลยเรื่องนี้ซับซ้อนมากท่านผู้ชมนี่ พิพิธภัณฑ์ ใครมาแอบเปลี่ยนเป็นอะไรอีกเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> เปลี่ยนเป็นตัวแทนจำหน่ายรถเหรอเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นพิพิธภัณฑ์นะขออนุญาต นี่โอเค พอเราชูพอเราชูอันขาวๆที่เราได้มาท่านผู้ชม เออตรงนี้มันจะมีอะไรท่านผู้ชมรอดูได้เลยนี่เราถือเราถือมาเราชูกดชูขึ้นยัยยังไงท่านผู้ชมเหมือนได้ยินเสียงอะไร เอ้ยท่านผู้ชมนี่ไงนี่ไงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมนึกว่ามันเกิดกับรูปนี้ไม่ใช่มันเกิดกับรูปนี้เว้ยนี่มันต้องมีปริศนาอะไรสักอย่างท่านผู้ชมเห็นไหมมันมันวงสี่เหลี่ยมตรงนี้ทำไมเว้ย นี่ให้ท่านผู้ชมชูขึ้นมานะพอได้มาให้ชูอันนี้ขึ้นไว้แล้วมันจะขึ้นแสง เห็นไหมมันหายไปแล้วท่านผู้ชมชูขึ้นมาใหม่ นี่ไงแสงนี่มาละโอเค มามันจะให้วงให้เราไปตรงนั้นทำไมงั้นหรืออืม เออเราเราต้องไปตรงนั้นหรือเปล่าต่อมาเราจะมาดูความลับนะครับผม ตรงนี้เลยบอกเลยทีเด็ดมากท่านผู้ชม สิ่งที่เราจะได้ดูต่อไปนี้บอกเลยนะ ว่าสุดยอดเหลือเกินมันวงตรงนี้ใช่ปะเราต้องมาด้านนี้นะ ไม่ใช่ทางนั้นนะทางนั้นสนามม้าเราต้องมาทางนี้เว้ยนี่ให้เรามาบ้านหลังแรกที่เราตอนมาเอาโค้ดนะท่านผู้ชมนี่ให้มาตรงนี้เลย ท่านผู้ชมเห็นอะไรเรืองแสงปะข้างในอ่ะแล้วใครมาขับรถอะไรวะโคตรแรงเลย นี่ท่านผู้ชมมันจะมีแสงอันนี้ปรากฏเว้ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรดูดิ ท่านผู้ชมเห็นเปล่า เนี่ย ทำตามขั้นตอนที่ผมพาทำเลยนะโอเคเลยโอ้ย สวัสดีครับผมคือใคร ท่านคือใคร นี่เป็นไงท่านผู้ชมสุดยอด แล้วท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมกลับไปบ้านนะท่านผู้ชมกลับไปบ้าน ที่เราสปอนออกมาทีแรกอะท่านผู้ชมขึ้นไปห้องใต้หลังคาที่เดิมไปอันที่ผมบอกว่ามันจะมีแสงขึ้นมาท่านผู้ชมจำได้ปะมันจะมีแสงขึ้นมาในในอันนั้นน่ะในคิตตันอันนั้นน่ะเอาใหม่ขึ้นดิ ขึ้นดิโอ้ไม่เออนี่เห็นไหม นี่คิตตันอันนี้มันก็จะมีแสงจากไม่มีแสงนะท่านผู้ชมเว้ย เห็นปะ โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้หรือเปล่าสำหรับปริศนาของชายคนนี้ทั้งหมดเลยนะน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าน่าจะไม่มีนะหรือเปล่าแต่ผมไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหมเพราะว่า ในในในโรงตรงนี้นี่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นรูปเขานะท่านผู้ชมที่เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรไว้เขาจะเขาน่าจะไม่ได้ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะท่านผู้ชมสำหรับชายคนนี้อันนี้ก็น่าจะจบ ทุกเรื่องนะที่เรามาสืบเสาะหากันในวันนี้นะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะคลายข้อสงสัยกันกับเรื่องคิตตันอะไรที่มีแสง วิบวับนะครับผมแล้วก็ รูปของเขาในพิพิธภัณฑ์ที่เขาเอาไปติดไว้ประมาณนั้น เขาน่าจะเป็นบุคคลที่ทำอะไรให้ Brookhaven หรือเปล่าเพราะว่าเขาได้สร้างซุ้มประตูใน map นี้นะอันนี้ผมพูดตามที่ผมรู้นะตามที่ผมดู ตามที่ผมพาทำในคลิปนี้นะท่านผู้ชมประมาณนั้นอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับชายคนนี้แบบเต็มที่นะถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะอันนี้เหมือนเรามาหาสืบเสาะอะไรสักอย่างโอเคก็จะประมาณนี้นะถ้าใครอยากทำตามก็ลองทำดูได้นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย